อืม มันหมื่นครับระวังนะมันหมื่นครับ แซ่บบ่น้องจอย <laughs> เอ้ย โดย กินยัง ก็มีฮะ กินส้มขามก็มี ก็ไปเครื่องเครื่องปรุงมี หาไม่เหม็นเอา ระวังแต่เต้นให้ขึ้นไป
นี่เราค่ะ
สูง มันมื่นได้ฝนตก
<laughs>
อืม กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สู่คนเนาะ เมื่อชั่วโมงสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางไทยอีกทีหนึ่งว่าหยุ่งว่ายองพี่น้องแดนรถลงมา ตั้งแต่ผู้ อ่าฟางลงเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปบ้านน้องหอย อ่าไปหาน้องสิงชัย หาน้องสิงชัยไปอ่าเงินไปมอบให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ในระยะทางก็ไกลพอสมควรพี่น้องเลย ก็งูมาทางบ้านทางเฮือนของแม่จอนอีก มาแวะมาเบิ่งลุงสร้างหรือว่าทีมน้องๆเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็ถามกันเข้ามาอยู่บ่เห็นบ่เวียงลงคลิปจำพ้อว่าเห็นไปพุ่นน่ะบ่เวียงหาก็ปล่อยไปคลิปเลี้ยวมื้อนี้เนาะพี่น้อง จังไดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายพี่น้องเอ้ย ที่ว่าบ่ได้มาอัพคลิปตอนเช้าก่อนเพราะว่ามันไกลพี่น้องเอ้ย มันไกลบ่เวียงก็เลยแล่นไปพุ่นก่อนเลย บ่ได้เข้ามาพี่แวะเวียนเข้ามาพี่ยามแดงๆเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย ก็มาทางบ้านทางเฮือนของแม่โจนมาเบิ่งลุงสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่า เดี๋ยวสิเข้าไปหาชุมเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากนำ เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุขุสุคนนั่นแหละเข้ามาได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆไปก็ เอฟ ซี จังสิได้เข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราบ่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งไว้นี่ เวลาบ่เวียงลงคลิปไปนี่อาจสิบ่มีคนเห็นนะพี่น้อง เพราะว่าเราต้องกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เวลาบ่เวียงลงคลิป มันก็ตั้งสิได้เห็นเลยอ่าทุกคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคลิปนี้ก็บ่หลายยายห่างพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอ่าเวียกเฮ็ดงานเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย จังไดก็ฝากไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มีคอมเมนต์อะไรตักเตือนกันอะไรอ่าก็บอกมาเนาะพี่น้องเนาะ บอกมาพี่น้อง ปาเตอ ไก่แห้งพี่น้องเลยมื้อนี้มันมาแดดแน่ฮ้อนแน่เนาะมื้อนี้ แดดมื้อนี้ แต่ว่าฝนตกแต่เช้าฝนตกพอดีนั่นน่ะเปื้อนพี่น้องเลยเปื้อนถนนหนทางกะ ทางเข้าบ้านเพิ่นก็เปื้อนคือกันเละ คำฝนตกแห้งก็คือสิข้ามห้วยข้ามห้องบ่ได้ดอกบ้านน้องกิ่งไชเนาะ อ่า ไปเห็นน้องในรถจนเบ้าหยังบ่ออกเนาะ บ่อนกินข้าวกินน้ำเพิ่นก็ กินอ่า ลำบากนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคือ เอฟ ซี เห็นในในอัน ช่องเขาบ่เตียงเพิ่นถ่ายลงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จังไดก็ไปเบิ่งไปชมกันนำทีมงานน้องๆเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องไป อ่า แวะเวียนเข้ามาทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อืมอยู่หันเปื้อนง่ายมาพี่เนาะลุงเนาะสบายดีนะลุงเด้อ
โดยสบายดี
อ่า เปื้อนง่ายมาพี่ อืม เออ เออ นี่ยังตัวนี้ดู
ซอยไม่หมอก
อ๋อ เอาเอาแป้นคือกันช่วยบ่
โดย
อ๋อ
กระเปืองเนี่ย
อืมอืมอืม มาเห็ดไม้หมอกมันเนาะ แต่แป้นนี่ ถ้าเขาตะกี้เขาบ่ได้คิดลายตัวนี้เนาะ
โดย
น่าสิบ่พอบัดนี้เนาะ
มันจะบ่พอ
โอ้
ซอยไม่หมอกนี่ก็วงวงละแผ่
อืม คือว่าเขาเอามาซอยเห็ดไม้ตัวนี้กับวงละแผ่น อ่า
วงหนึ่งเบิดสิ้นเปลืองอยู่ในภายใน สามสี่แผ่
สี่แผ่น
ตัววงหนึ่ง
รวมทั้งหมดบ่
โดย
รวมทั้งไม้หมอกไม้หยังบ่
โดย
อ๋อ บัดนี้คิดว่าสิประมาณอีกจักแผ่นทุงลายๆเบิ่งอยู่บ่
ยังยังบ่ทันไล่เบิ่งว่ายัง ยังยังยังอยู่เฮ็ดเฮ็ดหมดแป้นจังอันนั้น
อืมเฮ็ดเบิดไม้ก่อนเนาะ
โดยโดยจังไปเพราะว่าไม้มันก็อยู่ไกล
บ่ยากดอกคำเอานั่นก็
ถ้าบ่ถ้าบ่พอบ่พออยู่แล้วไม้
บ่พอให้เพิ่นแดนเข้ามาให้
โดย
อ่ามันบ่ไกลปานใด
เห็น เบิ่งเบิ่งไม้เส้นเห็นเห็นโตโตพอแคบได้ก็สิแคบเอาไม้เส้นนำตื่มไม้ไม้เส้นนี่ไม้สิแปดน่าน่าจะเหลืออยู่
อืม บ่
โดย ถ้าเหลือ
อืม
เหลือก็เฮาจัง เจ้าสิพอดีเฮาเฮ็ดเส้นตัวเฮ็ดครัวเด้ เฮ็ดเส้นจ่ายยิงอันนั้น น่าจะพอดีไปจัก
โดยไม้นี่ยังบ่จักว่าสิเหลือดอกเพราะว่าเฮายังสิได้เกาะไปตัวนั้นอีก
โดย โดย
อ่าเกาะไปกระเทิบทางนั้นเด้
โดยโดย
อ่าตัวใดมันนั่นถ้าตัวใดมันนั่นนั่นก็เฮาก็ บ่ต้องนั่นมันมีแต่ว่าเฮาซื้อเข้ามาใหม่
โดย
อืม โดยบ่ได้เข้ามาอ่ารอบเช้ามื้อนี้ ไปเวียกไกลแน่ คำฝนตกนี่ยันบ่ได้เข้ามาอยู่มื้อนี้วะ
ขออนุญาตซอยซอยใหม่เด้อ
โดยโดย อืม หมู่ก็บ่ได้มาได้บ่
บ่มือมือมือพุ่นว่ะ
อ๋อ
มือมือ
ยังบ่ได้เวียกเพิ่นเนาะ อืม อืม แข็งยังเนาะ
ติดเข้าไปได้ คาตะปู
อ๋อ บ่วิดเนาะ
โดย
อืม สวยไม่เหมาะพี่น้อง
นั่งตีนห้องเต้นคักเนาะ
<laughs> อืมเดี๋ยวยังสิไปเลาะเบิ่ง น้องๆก่อน เขาในนาเขียวเนาะพี่น้อง แต่ว่านาดินแห่กอนบ่อยากใหญ่ นะ โอ้ ทางน้องๆเพิ่น สาบฟ้านี่เนาะ สบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
โอ้ยสบาย
สบายดี
อ่า สาบจากฟ้ามื้อนี่ สองฟ้าฟ้าในตัวนั้นบ่
โดย
อ๋อ ยังบ่อยากแห้งปานใดบ่ ระวังนะแงนขึ้นไปดินชายเขาตาเลย <laughs> ผู้ปัดอยู่ทางเทิงผู้ปัด อืม ฮ้อนพี่น้องมื้อนี้เนาะ แล้วก็ มันบอกนี่ยังบ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่เพราะว่านั่นทางลุงสร้างเพิ่นไม้แป้นสิบ่พอ อ๋อ ว่าเพิ่นหาก็เฮ็ดได้ใช่ วงที่สามเพิ่นตัดใส่เนาะ ยังสิยังยังหลายเติบอยู่บ่พอไม้ เพราะว่าตะกี้เพิ่นบ่ได้คิดลายไม้ไม้มอบไม้หยังมัน อืมวันนี้แหละมามอบข้างมอบหันมอบนี่มันบัดเบิดเบิดไปหลายเติบไม้ไม้ไม้เฉพาะไม้อันนี้ก็ อืม ลุงโจร เก็บกระสอบ ถุงปุ๋ย บายดีเด้อแม่จอน
สวัสดีบ่าวเวียง
โดย อ่า เนาะ เพิ่น ยังบ่ได้เทคานเนาะเพิ่น ดู อ่า ยังเฮาก็ยังบ่ได้ยอมสีรอเพิ่นนั่นก่อน มันแห้งบ่แม่จอน แห้งแล้ว
แห้งเด้
อ๋อ ควันกุ้มๆแท้สิเนาะ อ๋อ น้ำมันเป่งบ่ตกบ่แม่จอน
คืนนี้ก็ตก
ฮะ ฝนตกคืนนี้
โดย
โอ้
คนที่บกเลย
หึ
โอ้คนที่บกเลยวะบ่ตกมาอีกคืนนี่ล่ะ
โอ้เป่งใกล้สิบกแล้วบัดฝนตกมาอีก
โดย
อืม
ช่างน้ำหูเมื่อได้ทำบปกเอาไปจากปกน้ำหูเมื่อช่างกะ
เป็นนอนบ่
คนนอน
พี่มานั่งอยู่เตียง อืม เออเพิ่นเฮ็ดหยังเสียงตู้บึ้นๆอยู่บ้านเจ้านี่ ฮะ
ผูกแขน
ผูกแขน
เลย
กินรองบ่
ผูกแขนลูกหักเราเนี่ย
ลูกฮักนั่นได
ผูกแขนลูกหักเรา ทุกค่ายเด้
อืม
เขาก็ไปกันไปขอไปอยู่ดอกดอกไปกินแล้วก็มา
อืมๆ ผูกแขนแต่คืนนี้
โดย
จนป่านนี้ยังบ่เลิก
ยังไม่เลิก
โอ้ อืม เรียกว่าไปผ่อนนำเขาบ่ได้ผ่อนบ่
บ่ มันเปื้อน
<laughs>
ไปแล้วก็หากินแล้วก็ปุ่นแล้วเขาก็มากินข้าวแล้วก็มาเขาไปอยู่เฮิง
อ๋อ ฝนตกมันเปื้อนเนาะ
โดย
อืม ฝนตกมันเปื้อนมันยังหนดว่าเตอไงย่างไปไสมาไสก็ลำบาก ลำบากในช่วงนี้ เออเตอ ฮ้อนอะไรเว้ย
เขาว่าลายแล้วคนคืนลายค่ะเลย
เพิ่นเพิ่นงานตอนคืนบ่
ผลงานกลางคืนนะผูกผูกก็มีแต่ผูกน้ำมันนะน้ำผูกคนน้ำแมลงผูกแขนงั้นเลย
อืมข้อยคือเห็นเจ้าพ่อนอยู่วาน
ใช่
ฮะ
กูเต้นใช่
น้ำหน้าน้ำหน้าประตูนี่เด้น้ำวัง
<laughs>
<laughs> แม่นบ่
เอาเต้นกับช่างได้
บ่
ช่างพาเต้นก็เต้น
สร้างพาเต้น
เลย
บ่ เตอ ไอ้จอนเห็นแล้วบัดนี้วะ อด
พากะว่านนี่พากันชวนดินแล้วก็เต้นเพิ่นเพิ่นเปิดตู้เต้นว่านนี่
ปอ
<laughs> ห่วยว่ะ
<laughs> อ่าเจ้าว่าข้อยบ่เห็นบ่
เด้อ
<laughs> ก็เห็นอยู่นะโอ้แม่จอนเต้นแล้วบัดนี้วะแล้วอดบ่ได้เฮือนเนาะท่านได้แล้วแล้วเต้นก่อนว่ะ <laughs> แม่นบ่ โอ้เต้นเต้นเต้นทั้งนั่งก็เป็นเนาะข้อยว่า
ห่วย เลย
<laughs>
ผู้ชวนดินเราบ่เราว่าบ่จักในเหตุได้ว่า
บ่
บ่ทราบว่าเต้นเต้นเต้นมาก็เต้นแล้วบาดนี้
อืม ชวนดินแล้วบ่จักความเฮ็ดแต่ชวนกันเต้น
เลยชวนดินแล้วก็ ก็เอาลิ้นจี่ไปให้เพิ่นว่าหากับย่างลิ้นเพิ่นละเพิ่นลิ้นจี่เพิ่นเบิ่นแล้วเพิ่นก็เอิ้น
อ๋อ
แล้วก็ บ่จักในเหตุว่า ผู้ชราเพิ่น
อืมๆๆ
เปิดถ้าเปิดตู้ตู้น้อยเพิ่นเด้ <laughs> บ่จักได้เฮ็ด
<laughs> เออ อือๆ กินอันกินข้าวกับหยังมื้อนี้ได้หยังกินมื้อนี้
โอ้ยหาน่ะป่นกบมัน
ป่นกบหลายๆเดะกบกะ
<laughs>
ไผไปการ
เขาบุกนั่นเขาจัดไปเนียงคืนนี่
คืนนี้ก็ไป
ไป
อ๋อฝนตกนี่แม่นไปโลดนะแต่เบิ่งเนาะ
ฝนตกไปบัดนี้ว่าไฟเข้ามาบ้านเบิดเด้
อ๋อหมอไผน่ะอยู่บ้านพุ้น
โดย
อืม
ผู้ชราว่าเต็มดูเต็มดูจอหน่อยเขาก็เต้นแล้วผู้ทุกคนเนาะสี่กว่าคน
ฝนตก อืม
ห่วยว่ะ เบิดเวียกเฮ็ดแล้วห่วยว่ะเฮ็ดอยู่ลิ้นชายแล้วก็
บ่
ไปเสียงอยู่ลิ้นชายแล้วก็ชวนอีกชวนมือฮีนอีกอยู่ไปบาดนี้พ่อบาดนี้ชวนอีก
อืม
ห่วยบ่จักในเฮ็ดไตค่ะ
บ่
นี่เขานั่งรูปอยู่แต่ว่า
ฮะ
ว่านี่เขานั่งรูปอยู่แต่ว่า มื้อจัน มื้ออื่นว่าเขาสิก่อ
อ๋อ โดยโดยโดย อืม อืมเนาะช่างผู้ใหญ่เห็นก็บ่ได้มาสองคนน่ะเนาะ
เลย
มาเลย
สางแก้วโอ้ยแล้วอ่ะกูนอนผู้เมื่อแล้วอ่ะคือมาจังดำได้แล้วอ่ะจักปกแล้วแล้วอ่ะ
มันลมบอกคืน
มันลมคืนนี่หัวแล้วอุ่นติ
อืม
แล้วว่าเอ้าแล้วอ่ะไผมาปกขึ้นมาได้นี่ผัว
บ่ อืม หมูเวียงเองกะ บ่ได้ชอดหัวมือได้ฝนตกคืน
โดย
อืม
แนวฝนตกลมคืนนี่ก็
บ่
ห่วยว่ะฝนตกมาแล้วคือเสียงฝนตกแล้วก็ลงไปปกนั่นปกนี่ดึงไปจาง ก็เพิ่นก็นอนผู้ผู้ชาวแก้วนอนน้ำหูเมื่อแล้วก็ลูกนะ
อืม
แล้วนอนหัน เอ้าเราอ่ะ
น้องๆนอนอยู่ห้องใดจ้ะ
ไป
น้องๆ
ที่สองกันดิ
ห้องฟังนี้
เลย
ห้องเจ้าพี่
เลย
ห้องเจ้าหรือว่าใกล้ห้องน้ำ
เลย
<laughs>
นี่แหละโต๊ะโต๊ะโต๊ะห้องนี่นะคุณพ่อแล้วนอน
อืม
แต่นอนน้ำหูเมื่อก็คอยไปปกแล้วว่ะ
อืม
แล้วห้ำแล้วบอก ห้ำไผมาปกเลยว่ะ เอ้าเขาว่าแม่จ้อยแล้วมาปกเขาว่ะน้ำมู
อืม
ห่วยว่ะดึงไปจางก็ปกแล้วป่านี่จะฝนตกพระว่ะ หน่อยเห็นแข้งว่าว่าว่ะ
เออมันแข็งน่ะบ่จักคมเฮ็ดแล้วบัดนี้เทพื้นก็เทเด้เทแล้วเบิดแหละ
โดย
มันแข็งโพดได้ชำใดชำหนึ่งมันก่อก็บ่ได้อีก สิสาบก็สาบบ่ทัน
โดย
ต้องต้องหักษาช่วยกัน
โดย ฝนตกว่ะ
อืม มีคนเข้ามาบ่มื้อนี้
มีแต่จู้ใช้
น้องตุชัย
โดย
โอ
ผู้เดียว
้ อืม มาผู้เดียวเราติ
โดย
บ่นั่นเนาะ ฝนตกไปก็ไปทางใดมาทางใดก็ลำบาก มันเปื้อน
โดย
จนบ่จัก ฮอดทางสิไป มันเปื้อนแฮง
หัวจังในเฮ็ด
ฮะ
แม่เคยแม่ก็นอนหักลูก
อืม อืม
มันก็ออกมา
แห้งแต่บ่ผลเมื่อคืนนี่นะ
ก็แห้งแล้ว
บ่
มันโต๊ะคืนนี้คืนวานนี่ปุ๊
บ่ซ้ำคืนวานนี่เนาะ
เออ
วานนี่พุ่นแห้ง
เราก็อยากนะบางทีแจ้งนี่
อืมเราปอกแปกเด็กหน่อย
คืนวานนี่ก็ลมลมมันนี่รอนะ
อืม อืมอืม เออเจ้าพี่น้องเอ้ย
คุณโต๊ะจะมาอะไรนี่
ฮ้อน เอาช้ำมื้อนี้กะ
มันตกอยู่แล้วมันเอาไปจัก
มันเอา
หาที่หาที่ได้ปกแต่เว้นแล้วนี่นะปก
เออน้องๆเพิ่นยาใช้นี่ก็ปกไว้โลดมันจังต้องคืนมันจังบ่ยากลุก
โดย
เจ้าวันนั้นมาต้องคืนบ่ได้ลุกอีก
โดย
กะว่าเพิ่นปูนเพิ่นยาเฮ็ดเพิ่นยานั่นเฮาก็เตรียมโตปก
ปูนไปจางแล้ว
อ่า
บวนเรือนทั้งแหล่เรือน
ปกไว้
เด้ไปจ้างนี่ก็มีเด้นี่
ไปย่างเพิ่นก็มีอยู่
โดยปกไว้
ปกเนี่ยคำว่ามันนั่นนั่น ถ้าเพิ่นน่ะก่อขึ้นเต็มแล้วภายในแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นจะให้น้องๆก่อให้มันเต็มซะสองห้อง
โดย
สบายฝนตกมากันเนาะ
มันจังบ่ได้นั่น อันนี้คำมาล้มเนี่ยมันสิสาดเข้าถึก อย่ามันแข็งมันเป็นหยังมันแข็งเนี่ยมัน ถิ่มมาชื่อแล้ว
โดย
เทพื้นก็เทไปเบิดแหละในห้องเรือนกันยังทางลุมพี่ก็เพื่อสิฮอด ขั้นตอนเท ก็ยังเฮิงเติบ
โดย
อืม
นี่แต่มีแต่เขาว่าทิศและมาชาติเอามนุครัว แล้วเขาจะไปเห็นยังมนุครัว
สำนูครัว
โดย
สำนูครัวตัวไหนอีก
มนุครัวต้นไม้ต้นต้นไม้เด้
ก๊อปปี้นะ ตัวตัวตะกี้ได้ใช่ เพราะบ้านเฮ็ดเฮียได้อเนาะ
โดย
นี่ก็หาไปเลยว่ายังไม่ตัวเอามาในเรือนนี่บ่มีดอกก็หา
บ่บ่บ่มีไผเอามา
เออก็ก็บ่มี
บ่มีบ่ได้เอามา
เจ้าว่าเหี้ยไปเหี้ยได้ซะ
อยู่
มามาได้ก็ไป
บ่อยู่นำพ่อบ้านผู้พ่อบ้านหันใดเฮ็ดเฮีย เพราะว่า มือ มือแรก ที่เอาสัมมนูครัวมาแยกออกมานี่เอาไปให้เพิ่นเก็บ ไว้ไว้หนึ่งนี่แม่จอนเอาไว้ตัวก๊อปปี้นี่
บ่เห็นใน
โดย
เวียงมานี่แล้วบ่เวียงมาไว้อันไอ้ไปจนกบออกมานี่ว่าตู้อื่นน่ะบ่มีบ่เวียงก็ซอกเบิด
บ่มีนะเฮาเฮาบ่ได้เอามาตัวน่ะเฮา เฮาเป็นคนถือมาเองใบสำมะโนครัวน่ะ
โดย
นี่นะ
ตัวนั้นเฮาบ่ได้เอามา
ทิ่มเลยนะ เพราะบ้านนั่นทิ่มหรือว่าไผแล้วก็บ่จักนำเขา
เพราะว่าดงบอนเมียนน่ะ อืม
เห็นดอกก็เห็นมันก็เห็นแหละเนาะ ว้าว
โดย
ว่าบ่คิดแล้วว่ามาเอา
น้ำเป่งงอกน้ำให้นานี่
เออจังนั้นจะเก่งอีก
เป่งออกรถ อ่าง ลายมันทีนะ
อ้างพูดไว้จังนั้นนะ
โอเคแล้วไม่จอนเด้อเดี๋ยวเวียงสีได้อันนั่นก่อนบัดนี้ขอโตก่อน
โดย
เดินทางไกลเนี่ยมื้อนี้บ่ได้อันนั้นบ่ได้เข้ามาตอนเช้าเด้อ แวะเวียนเข้ามาเบิ่งตอนแลง มาเยี่ยมมายาม
โดย
อืม หาจังไดก็อยู่ดีมีแฮงสบายดีโดย
สบายดี
ฮะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ น้องเพิ่นยังขูดลูกแก้วอยู่ ยังแต่งลูกแก้วอยู่ ฮ้อนนะดิพี่น้อง ฮ้อนเนาะแวะเวียนเข้ามาทางเฮือนจร อ่าคือเก่าหั่นแหละ น้องเพิ่นยังแต่งลูกแก้วอยู่ เป็นฉาบสองฟ้าหน้า สองฟ้าหน้านี้เนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้ออื่น ให้น้องๆเพิ่น ก่อขึ้นทางนั้นให้มันเต็มแล้วจังใดก็ ติดตามกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เข้ามาหาเพิ่น เช้าจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อ เอฟ ซี อย่างแพงเบิดสุขุสุคนเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอ้ย ไม้ตัวเพิ่นซอยออกตัวนี้เนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วถ้าว่า ชาติการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ